อัปเดตมะระให้ฟังเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นมะระยายเนยไหม สวยงามมากจริงๆ ยอดกำลังงาม ยอดกำลังขึ้นนะคะเพื่อนๆเห็นไหม อืม กินกับ อืม ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ กินกับส้มตำ กินกับลาบ โอ้ย อร่อยเนาะ มะระ มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะ มีคลอโรฟิลแน่นอนทีนี้ สิ่งที่สิ่งที่สำคัญนะ มะระเป็นยาระบายอ่อนๆ ขับถ่ายง่ายมาก ถ้ากินยอดมะระนะคะ ไม่ว่าจะลวก ไม่ว่าจะกินสดเนาะ เป็นยาระบายอ่อนๆ คือช่วยในการขับถ่ายอ่ะเพื่อนๆ ช่วยในการขับถ่ายเนาะ อืม ยอดสวยงามมาก ยายเนยก็เก็บมากินเรื่อยๆทุกวัน แล้วก็เก็บแช่แข็งไว้นะคะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้เยอะๆ ยายเนยจะเก็บ เก็บยอดสวยๆอ่ะมาแช่แข็งอ่ะเพื่อนๆเนาะ อืม ประมาณนั้น เนี่ยเห็นไหมยอดสวยๆ เฮ้ย น่ากินจังเลย เมื่อก่อนยายเนยกินมะระไม่เป็นนะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้พอได้กลิ่นนี้หอมมาก เห็นไหมสวยมาก สวยมาก กำลังขึ้นบ้านเนาะ แต่ว่าบ้านก็รู้สึกว่าเตี้ยๆไปนิดนึงเนาะ บ้านสูงไม่พอเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆ ยายเนยก็ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะ ใครรับประทานเป็นบ้างเอ่ย ใครกินมะระเป็นบ้างเอ่ย ใครกินมะระเป็นบ้างเอ่ย อร่อยนะเพื่อนๆเนาะ รสขมอร่อย เวลาเราลวกเสร็จแล้วจะไม่ขมนะ ขมนิดเดียวไม่เยอะเนาะ กินสดๆก็ไม่ขมนะ แค่นิดหน่อยแค่นั้นเองเนาะ อืม ประมาณนั้นน่ะ สวยมาก ยอดขาวๆสวยๆ โอ้ย เวลาเห็นยอดมะระน้ำลายไหลนะ <laughs> อยากกินกับน้ำพริกกับป่นเนาะ ยายเนยชอบกินป่นเนาะ อืม เฮ้ย ขนาดพูดนี่ยังหิวเลย ยอดสวยๆเห็นไหมเพื่อน งาม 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 ความสำคัญเนาะ มะระ ยอดมะระเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่ชมค่ะ